สวัสดีครับคุณผู้ชมช่อง GHOSTAHOLIC ทุกท่าน วันนี้ผมมีเรื่องเล่าจากคุณมาร์ค มาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันครับ เรื่องนี้เริ่มต้นจากมาร์คที่เป็นเด็กต่างจังหวัดคนหนึ่ง ได้เข้ามาเรียนและทำงานในกรุงเทพ เหมือนกับหลายๆคนที่อยากให้ชีวิตความเป็นอยู่ดีขึ้น ได้เรียนในมหาวิทยาลัยที่ดีๆ เนื่องจากที่บ้านมองว่าเป็นโอกาสที่ดีกว่าการที่อยู่ต่างจังหวัดหรืออยู่บ้านนอกนั่นเองครับ ตัดสินใจให้ลูกชายคนเดียวของบ้านมาอยู่ในกรุงเทพตามลำพัง เพื่อที่จะเรียนหนังสือในมหาวิทยาลัยที่ดีๆ และได้งานที่ดีๆทำเหมือนกับคนอื่นๆเขา เนื่องด้วยเพราะเขาเป็นคนที่รู้คุณค่าของเงินครับ เงินทุกบาทที่แม่เขาส่งมาให้จ่ายค่าเทอม มันเยอะเหมือนกันนะครับสำหรับลูกชายคนหนึ่ง เขาจึงอยากจะตอบแทนด้วยการตั้งใจเรียน และมีงานดีๆทำในกรุงเทพให้ได้ ทำให้มาร์คเองเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นเด็ดเดี่ยวกับเป้าหมายในชีวิตมากยิ่งขึ้นไปอีกครับ และพอมาร์คเรียนจบด้วยความที่เขาตั้งใจเรียน ผลการเรียนของเขาก็ออกมาดีเลยแหละครับ ซึ่งโชคดีมากเลยนะครับ ที่มาร์คได้เข้าไปในบริษัทชั้นนำและจ่ายค่าตอบแทนในระดับที่ดี ดีกว่าเด็กจบใหม่ทั่วๆไปที่ควรจะได้รับกันครับ เพราะบริษัทคงเห็นว่ามาร์คมีผลการเรียนที่ดี และมีความสามารถที่หลากหลายนั่นแหละครับ พอได้ทำงานมาสักพักหนึ่ง มาร์คก็ได้พบกับผู้หญิงคนหนึ่งในที่ทำงานเดียวกัน ซึ่งเจอคนนั้นมีชื่อว่ามี่ครับ ทั้งคู่เหมือนจะเข้ากันได้ง่ายมาก พอคุยกันได้ไม่นาน ทุกอย่างมันก็ดูลงตัวไปหมด และสุดท้าย ทั้งคู่ก็ได้ตกลงเป็นแฟนกันในท้ายที่สุดครับ แล้ววันนั้นก็มาถึงครับ มี่ได้ตัดสินใจย้ายเข้ามาอยู่กับมาร์คที่อพาร์ตเมนต์ที่มาร์คเช่าอยู่ ไม่ห่างจากที่ทำงานมากนะครับ ซึ่งห้องที่เช่าอยู่ มันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะครับ อยู่แล้วใช้ชีวิตสะดวกสบาย หาของกินก็ง่าย และก็ไม่มีเรื่องของสิ่งที่มองไม่เห็นมากวนใจเลยล่ะครับ มาร์คก็คิดเลยครับว่าเขาโชคดีมากที่ได้ทำงานที่นี่ และยังโชคดีสองชั้น เพราะได้เจอแฟนคนนี้มาอีกด้วย พอเวลาผ่านไปหลายปี หลังจากที่มาร์คคบกับมี่ ด้วยความที่มาร์คเป็นคนมุ่งมั่นตั้งใจกับเป้าหมายในชีวิตมากอยู่แล้ว จึงปรึกษากับมี่ว่า เราลองไปหาบ้านเล็กๆสักหลังดีไหม ที่เราจะช่วยกันสร้างครอบครัว การเช่าหออยู่แบบนี้ มันอาจจะเหมือนจ่ายเงินทิ้งครับ มาร์คจึงมองว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียดาย เราควรจะเอาเงินตรงนี้ไปช่วยกันผ่อนบ้านน่าจะดีกว่า เพราะมาร์คเองก็เริ่มมั่นใจแล้วครับว่า มีคือคนที่จะสร้างอนาคตไปด้วยกัน แต่อาจจะด้วยเศรษฐกิจที่ไม่ดี หรือเกิดจากอะไรไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับทำให้ราคาของบ้านมือหนึ่งมันพุ่งแพงขึ้นมากเลยล่ะครับ แต่ในทุกวันหยุดทั้งคู่ก็จะไปดูบ้านกันบ่อยมากเลยล่ะครับ แต่ราคาบ้านที่ไปดูมันก็เกินงบที่เขาทั้งคู่ได้ตั้งไว้ และคาดว่าคงกู้ไม่ผ่านแน่นอนเลย บางที่ที่ไปดูก็รู้สึกชอบมาก แต่ก็ดันติดจองยาว บางหลังราคาดีจริงครับ แต่ว่ามีเจ้าของไปหมดแล้ว มาร์คเห็นสีหน้าของมี่ที่ดูเหนื่อยกับการหาบ้านใหม่ และดูหมดหวังเอามากๆเลยล่ะครับ จึงพูดกับมี่ไปว่า ไม่เป็นไรนะมี่ เราเชื่อว่าอะไรที่มันเป็นของเรา มันก็จะเป็นของเรานะ ส่วนอะไรที่มันไม่ใช่ของเรา ต่อให้เราพยายามแค่ไหน มันก็ไม่ใช่อยู่ดี เพราะงั้นไม่ต้องคิดมากไปเลยนะ นั่นเป็นประโยคที่แม่ของมาร์คชอบพูดให้กำลังใจอยู่เสมอ ในตอนที่ท้อและกลับบ้านไปหาท่านครับ มี่กับมาร์คก็ยังออกไปดูบ้านมือหนึ่งอยู่ตลอดนะครับ ในทำเลที่เขาอยากได้ แทบจะทุกโครงการในทุกสัปดาห์ที่มีวันหยุดเลยครับ หลายหลังมากเลยครับที่ราคาติดไว้หน้าโครงการกับราคาจริงมันช่างต่างกันเหลือเกินครับ ซึ่งราคาเนี่ยมันสูงกว่างบที่ตั้งไว้ จนเริ่มรู้สึกท้อขึ้นมาจริงๆแล้วครับ กับการมีบ้านใหม่ครั้งนี้ และคิดว่ามันคงเป็นเพียงแค่ความฝันแล้วล่ะครับ ฝันเรื่องการมีบ้านใหม่ มันอาจจะใหญ่เกินตัวสำหรับเขาทั้งคู่ในเวลานี้ครับ วันหนึ่งที่มาร์คนั่งเลื่อนดูมือถืออยู่นะครับ ก็ดูนู่นนี่นั่นไปเรื่อยๆ แล้วมาร์คก็คิดในใจเรื่องบ้านขึ้นมาว่า ในเมื่อเราเป็นเจ้าของบ้านมือหนึ่งไม่ได้ ทำไมเราไม่ลองเปลี่ยนมาเป็นบ้านมือสองดูบ้างล่ะ เพราะว่าบ้านมือสองถึงจะมีอายุของบ้านที่นานแล้ว แต่ก็รีโนเวทใหม่ ราคาไม่แพงก็มีให้เห็นในโซเชียลอยู่เยอะเหมือนกัน เขาจึงตัดสินใจกดเข้าร่วมไปในกลุ่มบ้านมือสองกลุ่มหนึ่งนะครับ แล้วก็ได้เห็นโพสต์โพสต์หนึ่งที่กำลังประกาศขายบ้านมือสองหลังหนึ่งที่รีโนเวทใหม่ ดูสไตล์มินิมอลทีเดียวเลยล่ะครับ จากรูปที่มาร์คเห็นหน้าบ้านมันสวยงามมากเลยล่ะครับ เหมือนกับว่าเป็นบ้านมือหนึ่งยังไงอย่างนั้นเลย พอมาร์คกดดูรูปถัดไป ซึ่งเป็นรูปในบ้านครับ มาร์คก็เห็นทันทีเลยว่าบ้านหลังนี้มันไม่ได้ดูเก่าเลยล่ะครับ มีการทาสีใหม่ทุกห้องเลย ทำให้บ้านเนี่ยมันดูใหม่มากๆ และพอเลื่อนลงมาใต้โพสต์อีกหน่อย เจ้าของโพสต์ก็ตั้งราคาบ้านหลังนี้ไว้ดีมากๆเลยล่ะครับ มาร์คคุยกับมี่ทันทีว่าบ้านมือสองหลังนี้น่าสนใจมากๆเลยนะ และสภาพมันก็ดูใหม่มากๆด้วย ที่สำคัญราคาของบ้านเนี่ยเราสองคนกู้ร่วมกันนะก็น่าจะผ่านแล้ว และยังจะมีเงินเหลือมากพอที่จะซื้อเฟอร์นิเจอร์ตกแต่งเข้าในบ้านได้อีกเล็กน้อยอีกด้วย มาร์คจึงรีบโทรไปหานายหน้าที่โพสต์ประกาศขายบ้านหลังนั้นทันที เพื่อนัดวันเข้าไปดูบ้านให้เร็วที่สุด เพราะกลัวว่าจะมีคนอื่นมาจองตัดหน้าไปครับ นายหน้าก็นัดให้ทั้งคู่มาดูบ้านในวันเสาร์ที่กำลังจะถึงนี้ พร้อมกับบอกว่าถ้าหากได้เห็นบ้านของจริงแล้ว อาจจะทำให้ตัดสินใจง่ายมากขึ้นครับ พอถึงวันนัด มาร์คกับมี่ก็ขับรถไปจอดหน้าบ้านหลังนั้น ก็ได้เห็นว่านายหน้ายืนรออยู่แล้วครับ นายหน้ากล่าวทักทายทั้งคู่อย่างปกติ และบอกให้ทั้งคู่เดินเข้าไปดูในบ้านได้ตามสะดวกเลย อยากดูตรงไหนก็เข้าไปดูได้เลยครับ แต่สิ่งที่มาร์คกำลังเอะใจอยู่ก็คือ ขณะที่เขากำลังเดินเข้าไปในรั้วบ้าน บ้านฝั่งตรงข้าม มีผู้ชายคนหนึ่งโผล่หน้าออกมาจากประตู ทำสีหน้าแปลกๆ เหมือนกำลังสงสัยว่ามีคนมาดูบ้านหลังนี้จริงหรือ และดูเหมือนท่าทางไม่ค่อยเป็นมิตรเท่าไหร่ และดูหวาดกลัวอะไรบางอย่างอยู่เหมือนกันนะครับ แต่มาร์คก็ไม่ได้สนใจ และยิ้มให้ตามมารยาทปกติครับ มาร์คกับมี่เห็นหน้าบ้านหลังนี้ มันดูใหม่เหมือนในรูปจริงๆนะครับ ทั้งทาสีใหม่ เป็นสีโทนหวาน ดูแล้วทำให้บ้านเนี่ยน่าอยู่จริงๆครับ และข้างในก็ดูกว้างขวางพอสมควรเลยแหละครับ ทั้งคู่ต่างคุยกันแล้วว่าชอบบ้านหลังนี้มากๆจริงๆ เพียงแค่เดินเข้ามาแค่ไม่กี่ก้าวเท่านั้นครับ โดยเฉพาะมาร์คเองที่คิดถึงขั้นว่าอยากจะจองบ้านหลังนี้ให้ได้ในวันนี้เลย นั่นเป็นความรู้สึกแรกของมาร์คครับ ไม่รู้อะไร ดึงดูดใจเขาเหมือนกันนะครับ ขณะที่มาร์คกับมี่กำลังจะเดินขึ้นไปดูชั้นสอง ดูเหมือนนายหน้าจะไม่ค่อยอยากขึ้นไปด้วยนะครับ และขอรออยู่ข้างล่างดีกว่า แต่มาร์คก็ไม่ได้ติดใจอะไรครับ เพราะคิดว่าเขาคงเหนื่อยแล้วล่ะ ที่พาคนมาดูบ้านหลังนี้หลายรอบละมั้ง เลยไม่อยากขึ้นไปชั้นสอง ให้ลูกค้าดูบ้านได้ตามสะดวกน่าจะดีกว่า ทันทีที่มาร์คกำลังเปิดประตูห้องนอนใหญ่หน้าบ้าน ในห้องก็มีแสงสลัวๆนะครับ พอที่จะมองเห็นได้เล็กน้อยแต่ไม่ชัดเจนมาก มาร์คเห็นกลุ่มเงากลุ่มหนึ่งที่อยู่มุมห้อง มันเคลื่อนไหวและมีเสียงเด็กหัวเราะเบาๆ เหมือนกับว่ามีเด็กหลายคนที่วิ่งอยู่ในห้องนั้น ชนขาเขาอยู่ สองสาม ทีเหมือนกันนะครับ จนมาร์คถึงกับสะดุ้งแรงขึ้นมา แล้วรู้สึกว่าเงาตรงมุมห้องนั้นมันเริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเลยครับ แต่พอมี่ทัก มาร์คก็ได้สติขึ้นมา มี่ถามทันทีเลยครับว่า มาร์คเป็นอะไรหรือเปล่า ทำไมดูหน้าซีดเลย โดยความที่มาร์คไม่อยากให้มี่ตื่นตกใจ เลยตอบไปว่าเขาไม่ได้เป็นอะไร แดดร้อนนิดหน่อยละมั้ง และเงาดำนั้นที่มาร์คเห็นกับเสียงเด็กมันก็หายไปแล้วครับ มาร์คคิดขึ้นได้ว่าต้องถ่ายรูปห้องต่างๆ แล้วก็บริเวณบ้าน เพื่อที่จะเอาไปให้คุณพ่อดูดีกว่าว่ามาร์คควรจองบ้านหลังนี้ไหม แล้วบ้านหลังนี้มีอะไรหรือเปล่า หรือจริงๆอาจจะเป็นแค่มาร์คที่คิดไปเองกับสิ่งที่เจออยู่ก็เป็นได้ พอทั้งคู่เดินออกมาถึงหน้าบ้านเพื่อที่จะคุยกับนายหน้า มี่บอกกับนายหน้าทันทีเลยว่าบ้านหลังนี้สวยมากเลยค่ะ น่าสนใจมากๆเลยนะคะ บ้านดูใหม่ ห้องกว้างขวางดีค่ะ ทำเลที่ตั้งก็ถูกใจเลย นายหน้าได้ยินอย่างนั้น จึงบอกกับทั้งคู่ว่าถ้าตัดสินใจจองวันนี้ เขาจะคุยกับเจ้าของบ้านให้ ว่าจะลดราคาให้ได้อีกหมื่น หรืออาจจะถึงแสนเลยก็ได้ ถ้าจองกับเขาวันนี้แค่ ห้าพัน บาท สรุปตกลงจะจองเลยไหม เขารีบถามเหมือนอยากได้คำตอบจากเราให้เร็วที่สุด มี่ได้ยินอย่างนั้นก็ตาลุกวาวขึ้นมาแบบมีความหวัง เพราะราคาของบ้านหลังนี้ตั้งแต่แรกมันก็ถูกอยู่แล้ว ถ้าได้ลดลงไปมากกว่านี้ก็คงจะดีไม่น้อยเลยล่ะครับ แต่มาร์คก็บอกกับนายหน้าไปว่า ผมก็ชอบบ้านหลังนี้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าผมขอไปปรึกษากับที่บ้านก่อนได้ไหมครับ แล้วจะให้คำตอบภายใน สองสาม วันนี้เลย พอมาร์คกับมี่กลับมาถึงห้อง ก็ใช้ชีวิตปกติครับ จนถึงเวลาเข้านอน แต่พอถึงเวลาเข้านอน มี่ก็หลับได้ปกติครับ แต่กลับเป็นมาร์คที่นอนไม่หลับ และมีอาการกระสับกระส่าย คิดแต่ว่าอยากจะได้บ้านหลังนี้มากๆเลยล่ะครับ ซึ่งมันขัดแย้งกับสิ่งที่เขาเจออยู่เหมือนกัน แต่ใจของเขาก็เหมือนควบคุมความคิดตัวเองไม่ได้ครับ คิดว่าอยากจะโทรไปจองบ้านหลังนั้นกับนายหน้าจริงๆ เพราะกลัวว่ามันจะหลุดมือไปเป็นของคนอื่นครับ ทันทีที่มาร์คเผลอหลับไปด้วยความเพลีย เขาได้เห็นภาพของบ้านหลังนี้อีกครั้งหนึ่งในฝันครับ ซึ่งตอนนั้นเป็นตอนกลางคืน ค่อนข้างจะดึกและมืดสลัวครับ เขารู้ตัวว่าเขายืนอยู่หน้าบ้านหลังนั้น ทันใดนั้นเอง เขาก็เห็นบ้านฝั่งตรงข้าม ที่มีผู้ชายโผล่หน้าออกมา แต่คราวนี้เหมือนได้ยินเสียงความคิดของเขาครับว่า มีคนมาดูบ้านหลังนี้อีกแล้ว รอบนี้มันจะจองจริงๆไหมนะ ถ้าจองไปจริงอ่ะ คงได้ของแถมแน่เลย พร้อมกับหัวเราะเบาๆอยู่ในลำคอ มาร์คได้ยินเสียงพูดดังนั้นก็รู้สึกตกใจเบาๆครับ ซึ่งขณะนั้นเองในบ้านก็มีเสียงเด็กวิ่งเล่น ตะโกนเหมือนอยู่กันหลายคนเลยล่ะครับ ได้ยินเป็นประโยคเบาๆลอยตามลมมาว่า พี่อยากได้บ้านหลังนี้ไหมครับ มาอยู่กับพวกผมสิ เราจะได้เล่นกันทุกวันเลย ด้วยความสงสัยว่าเป็นเสียงของใคร มาร์คจึงเปิดประตูเข้าไปในบ้านทันที คิดว่าจะได้เห็นตัวเด็กที่พูดว่าเป็นใครกันแน่ แต่พอมาร์คเปิดประตูขึ้นมาเท่านั้นแหละครับ ภาพของบ้านที่มาร์คเคยเห็นในตอนกลางวันมันก็เปลี่ยนไปทันทีครับ กลายเป็นสถานที่ทำแท้งเถื่อนที่ดูเก่าและดูโทรมเอามากๆเลยแหละครับ ทันทีที่มาร์คเห็นก็ขนลุกขึ้นมาเลยแหละครับ และเสียงเด็กร้องเล่นกัน ตอนนี้มันได้ย้ายไปอยู่ข้างบนแล้วล่ะครับ เสียงมันดังกว่าตอนที่ได้ยินที่หน้าบ้านอีกนะครับ มาร์คเหมือนถูกบังคับให้เดินตามเสียงนั้นไปแบบควบคุมตัวเองไม่ได้ จนไปหยุดที่ประตูหน้าห้องใหญ่ ประตูมันกลับเปิดขึ้นเอง และภาพที่มาร์คเห็นมันก็เป็นเตียงขาหยั่งครับ ที่เขาเอาไว้ทำแท้งกันนั่นแหละครับ และมีเลือดตกอยู่บนพื้นเป็นก้อนๆ พอมาร์คเห็นแบบนั้นก็ใจเต้นระรัวเลยแหละครับ และคิดว่าทำไมเขาถึงเห็นภาพได้มากขนาดนี้ มาร์คมองไปที่มุมห้องมุมเดิม ซึ่งเขาเคยเห็นกลุ่มเงา ครั้งนี้กลุ่มเงาก้อนใหญ่ก็ยังอยู่ครับ แต่ว่าครั้งนี้เขาเห็นเป็นร่างคล้ายกับผู้หญิงผมยาวขึ้นมาต่อหน้าต่อตา จนเห็นเป็นหน้าของเธอครับ แล้วก็มีเสียงผู้หญิงพูดออกมาว่า ช่วยฉันด้วย ฉันตายอยู่ที่นี่ ลูกฉันก็ตายที่นี่ ช่วยด้วย มันเป็นเสียงพูดอยู่ซ้ำๆอยู่อย่างนี้ครับ ทำให้มาร์ครู้สึกใจเต้นรัวมากกว่าเดิม จนมาร์คสะดุ้งตัวตื่นขึ้นมาในทันที มี่ที่นอนข้างๆ ก็ตกใจตื่นขึ้นมาครับ แล้วถามว่ามาร์คเป็นอะไร ฝันร้ายหรือเปล่า ผมไม่ได้บอกอะไรกับมี่ไปครับ แค่บอกว่าฝันร้ายนิดหน่อย ไม่เป็นไร นอนต่อเถอะ เพราะว่าไม่อยากให้มี่คิดว่าเราจะไม่ได้บ้านหลังนั้นจริงๆ ถ้าเกิดว่าบ้านหลังนั้นมีสิ่งลี้ลับอย่างที่ผมสัมผัสได้ ในเช้าวันนั้นเอง ผมตั้งใจโทรหาพ่อทันทีเลยครับ และส่งรูปถ่ายบ้านหลังนั้นให้พ่อดูด้วย เพื่อที่จะให้เขาเนี่ยช่วยดูว่าบ้านหลังนี้ติดอะไรไหม หรือมีปัญหาอะไรหรือเปล่า ถ้าหากว่าเราจองบ้านหลังนี้ไป แต่ผมก็ไม่ได้บอกเรื่องราวความฝันกับพ่อแต่อย่างใดนะครับ พ่อรับสายผม แต่พ่อบอกว่ากำลังยุ่งกับการทำสวนอยู่ เดี๋ยวพ่อจะรีบดูให้แล้วโทรกลับไปนะ ช่วงบ่ายของวันนั้น สายที่โทรมาหาผมก็เป็นสายของพ่อครับ ประโยคแรกที่พ่อถามกับผมก็คือ นี่เองยังไม่ได้จองบ้านหลังนั้นไปใช่ไหม ผมตอบพ่อไปทันทีเลยครับว่า ผมยังไม่ได้จองครับ ทำไมเหรอครับพ่อ พ่อบอกว่าตอนนี้เขาอยู่กับอาจารย์ท่านหนึ่ง ที่เขาเคารพมาหลายปี และผมก็คุ้นหน้าคุ้นตาท่านอยู่บ้างครับ อยากจะให้ท่านช่วยดูว่า รูปของบ้านหลังนี้มีอะไรบางอย่างที่ผิดปกติหรือเปล่าครับ คำแรกที่ท่านอาจารย์ทักผมก็คือ เอ็งมีบ้านหลังอื่นให้ข้าเลือกบ้างไหม เพราะถ้าเอ็งจะเลือกหลังนี้จริงๆ ข้าว่ามันไม่เหมาะกับเอ็งเลย บ้านหลังนี้ภายนอกอาจจะดูดีดูใหม่ก็จริง แต่จริงๆแล้วซ่อนวิญญาณเด็กที่เสียชีวิตไว้เต็มไปหมด มีทั้งเด็กผู้หญิงและเด็กผู้ชายเลย เพราะว่าบ้านหลังนี้เคยเป็นสถานที่รับทำแท้งเถื่อนมาก่อน เมื่อในอดีตนานมากมาแล้วล่ะครับ และหนำซ้ำยังมีวิญญาณแม่ของเด็กที่เสียชีวิตอยู่ที่นี่ด้วย ข้าว่าเองอย่าซื้อบ้านหลังนี้เลยดีกว่า ทันทีที่ผมได้ยินอาจารย์พูดดังนั้น ทำให้ผมเชื่อสนิทใจตั้งแต่แรกเลยครับว่า เพราะเรื่องที่ท่านทักนั้นตรงกับสิ่งที่ผมเจอในฝันเมื่อคืนเลย ผมรีบขอบคุณอาจารย์ และรู้สึกดีใจมากที่ได้ส่งรูปนี้ให้กับพ่อ ไม่งั้นเราอาจจะตัดสินใจผิดพลาดไปแล้วก็ได้ ผมได้บอกเรื่องนี้กับมี่ถึงสิ่งที่อาจารย์ท่านนั้นทัก และสิ่งที่ผมฝันเมื่อคืน มันค่อนข้างตรงกันมากเลยนะครับ และมันเป็นไปได้ว่าสิ่งที่อาจารย์ทักจะเป็นเรื่องจริงครับ และเราก็ไม่ควรที่จะซื้อบ้านหลังนี้ มี่ได้ยินดังนั้น ก็เสียใจมากครับ และมีอาการเศร้าอย่างเห็นได้ชัด ผมก็เลยบอกกับมี่ไปว่า เชื่อสิ อะไรที่เป็นของเรา มันก็จะเป็นของเรานะมี่ ความคิดเรื่องการหาบ้านใหม่ของผมกับแฟน ก็ค่อยๆเลือนลางหายไปอย่างช้าๆครับ เพราะเราทั้งสองคนไม่อยากตัดสินใจผิดพลาด หากต้องการอยากได้บ้านหลังอื่นอีก จนเวลาผ่านไปในช่วงท้ายปีนั้น บริษัทที่ผมกับแฟนทำงานอยู่ ประกาศว่า ปีนี้เราจะมีโบนัสให้เร็วกว่าทุกปี และได้ข่าวจากเพื่อนร่วมงานมาว่า โบนัสปีนี้น่าจะดีซะด้วยนะครับ ซึ่งพอโบนัสออกมาจริงๆ มันก็ดีอย่างที่ว่าเลยครับ ผมและแฟนได้โบนัสรวมกันเป็นเงินหลายแสน เราทั้งคู่ดีใจกันมาก แล้วก็คิดตรงกันเลยครับว่า หรือว่านี่มันจะเป็นจังหวะที่เราจะมีเงินซื้อบ้านมือหนึ่งแล้วจริงๆ ลองคิดดูนะครับว่าถ้าเราเอาเงินก้อนนี้ไปดาวน์บ้านมือหนึ่ง ก็คงกู้ธนาคารผ่านได้ไม่ยากแน่ๆเลย เช้าวันเสาร์ซึ่งมันก็เป็นวันหยุดเหมือนเช่นเคยครับ ผมกับแฟนนั่งมองหน้ากันอยู่ที่หน้าทีวี แล้วก็มีความคิดที่ตรงกันขึ้นมาครับว่า วันนี้เราอยากจะออกไปดูบ้านมือหนึ่ง ที่โครงการเนี่ยตั้งอยู่ใกล้ๆกับที่ทำงานห่างไปประมาณนึง แต่ก็ไม่ได้เดินทางยากมากนะครับ เราทั้งคู่พูดชื่อโครงการเดียวกันเลยล่ะครับ ซึ่งมันเป็นเรื่องที่แปลกมาก เราอยากไปเห็นกับตาว่า บ้านที่เราเลือกในโครงการนี้แท้จริงแล้วมันจะแพงมากน้อยขนาดไหนกันแน่ แล้วเราก็ตัดสินใจเข้าไปดูบ้านมือหนึ่งในโครงการนั้นครับ แต่มันก็เป็นเหมือนเช่นเคยนั่นแหละครับ ราคาที่ติดไว้หน้าโครงการกับราคาจริงของบ้าน มักไม่ตรงกันเสมอ แต่ในครั้งนี้ความรู้สึกของเราทั้งคู่ก็เปลี่ยนไปครับ เพราะว่าตอนนี้เรามีเงินดาวก้อนหนึ่งที่ได้จากโบนัสของเราทั้งคู่ ที่สามารถเอามาดาวเพื่อซื้อบ้านในแปลงราคาที่ถูกของโครงการนี้ได้ ถึงแม้พื้นที่ของแปลงนี้มันอาจจะเล็กหน่อย แต่มันก็เป็นบ้านมือหนึ่งที่ไม่น่าจะมีประวัติอะไร มี่รีบถามกับพนักงานขายเลยครับว่า บ้านที่อยู่ในแปลงนี้ ราคาที่บอกมีส่วนลดหรือของแถมอะไรอีกไหมคะ พนักงานตอบกลับทันทีว่า ราคานี้ถูกมากแล้วนะคะคุณลูกค้า ไม่ได้มีส่วนลด หรือไม่ได้มีของแถมใดๆแล้วค่ะ มี่ทำหน้าเซ็งอย่างเห็นได้ชัด ที่ไม่ได้ของแถมอะไรจากโครงการ แต่มาร์คได้ยินดังนั้นก็กลับดีใจขึ้นมาครับ และบอกกับมี่ว่า ไม่มีของแถมอะไรก็ดีแล้วไงมี่ เราจะได้อยู่ในบ้านกันอย่างมีความสุข โดยไม่มีอะไรมากวนใจ อยู่ด้วยกันสองคน ถึงแม้บ้านมันอาจจะดูโล่งหน่อย แต่เราก็มีบ้านเป็นของตัวเองแล้วนะ ไม่เป็นไรนะ ค่อยๆสร้างกันไปก็ได้ เดี๋ยวจังหวะชีวิตดีขึ้น เราก็คงจะมีเงินมากพอที่จะซื้อข้าวของเข้าบ้านได้อย่างเต็มที่ และในวันนั้นเอง ผมกับแฟนก็ได้ตกลงจองบ้านหลังนั้นครับ จนสุดท้ายเราได้เป็นเจ้าของบ้านหลังนั้นจริงๆ และย้ายเข้าไปอยู่ที่นั่น ผมกับแฟนอยู่ที่บ้านหลังนั้นอย่างมีความสุข ถึงแม้บ้านมันอาจจะดูเล็กไปหน่อย และมีราคาสูง แต่ก็เป็นจังหวะชีวิตที่ดีครับ ก็ช่วยทำให้เรามีเงินพอที่จะสามารถกู้บ้านหลังนั้นผ่านได้ บ้านของมาร์คและมี่อาจจะไม่ได้มีสิ่งของที่มีค่า หรือว่าเหลือเงินตกแต่งบ้านมากนัก แต่ก็เป็นบ้านที่ดูโล่ง โปร่งสบาย อยู่แล้วไม่อึดอัดเลยครับ มาร์คดีใจมากที่ได้เป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ เป็นบ้านหลังแรกของเขา ถึงจะไม่มีของแถมมากเหมือนบ้านใครๆ แต่สิ่งที่มาร์คได้ก็คือช่วงเวลาที่มาร์คได้มีความสุขกับมี่ในบ้านหลังที่มันไม่มีเรื่องราวแปลกๆครับ และมันทำให้มาร์คได้รู้ว่าการใช้ชีวิตอยู่กับคนรักในบ้านหลังเล็กๆ ที่เป็นบ้านของเรามีความสุขมากขนาดไหนครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับเรื่องนี้อาจจะดูเป็นเรื่องเล่าที่จบลงด้วยความสุขครับ แต่ว่าระหว่างทางก็อาจจะเกือบตัดสินใจผิดพลาดกันเลยทีเดียวนะครับ การตัดสินใจซื้อบ้านแต่ละหลัง โดยเฉพาะบ้านหลังแรกนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลยแหละครับ บางทีอาจจะมีปัจจัยหลายอย่างที่ทำให้เราเลือกหรือว่าไม่เลือกบ้านหลังนั้นก็ได้ครับ รวมถึงจังหวะชีวิตของเราด้วยนะครับ ผมเชื่อเหลือเกินนะครับว่าบางครั้งสิ่งที่เราต้องการอาจจะมาในเวลาที่เหมาะสม ไม่ใช่เพียงเพราะแค่ความต้องการของเราที่ต้องการในสิ่งที่ไม่ใช่ของเราครับ ถ้าชอบเรื่องนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกครั้งที่เรามีการลงคลิปเรื่องเล่าใหม่ๆ จากช่อง GHOSTAHOLIC นะครับ